โอเค
โรส
เล่ามาได้เลยเว้ย
ริง
ผมรู้สึกรีวิวหลังจากไปฉีดวัคซีนมาในวันนั้น
เฮียกูคือของเราอะที่เราได้มานะตอนแรกอะ
นะฮะ
คือมันเป็นของมหาลัย
อือหือ
ตอนแรกอะตอนแรกเราอะแม่งก็แบบไม่ได้อยากไปฉีดวัคซีนนะเว้ยคือแบบคือไม่ได้อยากฉีด
เออ
Sinovac ไง
เฮ้ย
นึกออกป่ะ
จริงจริง
คือเอาตรงๆเลยเนี่ยไม่อยากฉีด Sinovac เว้ยแต่ว่าคือมหาลัยอะแม่งมีให้ฉีดใช่ป่ะตอนแรกก็นึกว่าแบบแม่งลงชื่ออะคือให้ลงชื่อไปเฉยๆลงแบบ ลงชื่อแบบเฮ้ยเนี่ยมีให้ลงชื่อเห็นเพื่อนแม่งลงกันเยอะไงแบบ เฮ้ยคนนี้ก็ลงเพื่อนในห้องเพื่อนแบบใน section ก็ลงกันหมดใช่ป่ะก็เลยลงไปอาจารย์แม่งพิมพ์มาอีกทีอ๋ออันนี้ตัดยอดแล้วนะคะ
อ่าฮะ
ไอคนที่ไปเนี่ยต้องไปฉีดวันที่20นะ20ก็คืออีกวันหนึ่ง
20 ก็เมื่อวานนะสิเนาะ
ใช่ก็คือฉีดก็คือฉีดของเขาเรียกไงนะ คือแม่งให้กูพิมพ์อะประมาณวันที่10 19เว้ย19แม่งเปิด
เชียแล้วแม่งตัด20เลยโคตรกระทันหัน
เออใช่แม่งเปิดโพลรู้ว่าเปิดโพลตอนกี่โมงเปิดโพลตอน4:30เว้ย แล้วเสร็จแล้วอ่ะแม่งปิดโพลตอนประมาณ5
อืม
โมงอ่ะไอ้เหี้ย ปิดโพล 5 โมงอ่ะ
เชี่ยแม่งมาไวไปไวมากเลยเหี้ย
เออแม่งเออมากเว้ยแล้วแม่งก็บอกอ้าวแล้วไม่มีแล้วมีเพื่อนกูโทรไปโทรไปขอฉีดเพื่อนกูโทรไปหาเพื่อนอ่ะแล้วเพื่อนมันบอกว่าไอ้เหี้ยคือเขาอยากจะฉีดไงเพื่อนเพื่อนกูเนี่ยเขาโทรไปถามอาจารย์ว่าขอฉีดเพิ่มได้ไหมอาจารย์มันก็บอกว่าให้ลงชื่อเพิ่มชื่อเพิ่มอีก20 นาทีเป็นถึง5:20กูตัดสินใจว่ากูก็เลยไปฉีดตามเพื่อนเพราะเพื่อนกูมันไปเยอะแต่ตอนแรกกูไม่รู้ไงว่ามันอะไปต้องไปฉีดวันที่20กูแบบกูก็นึกแบบเฮ้ย เห็นเพื่อนแม่งลงชื่อเยอะว่ะไอ้ยคนนี้ก็เพื่อนกูคนโอ้ยเพื่อนกูเอ้ยไปไปจุฬาเวลาไปอ่ะวิศวะนะเขาจะแบบเขาเรียกเขาจะมี
อือฮึ
เขาจะเป็นกรุ๊ปอ่ะเขาจะอยู่เป็นกรุ๊ปอย่างกรุ๊ปกูอ่ะกรุ๊ปกูแม่งไปกันเกือบหมดเลย
อือฮึ
ในภาคกูนะมันไปกันเกือบหมดเลยกูก็เลยแบบเออเห็นเพื่อนเพื่อนกูไปกูก็ไปด้วยอะเออ
อ่าฮะ
ไปด้วย เออ ก็จริงๆอ่ะไอ้ที่เขาตัดรอบ15:30อ่ะจริงๆเขามีฉีดวันเนี้ยก็คือวันที่21อ่ะอีกทีหนึ่งคือเขาเปิดอีกรอบหนึ่งเว้ยเปิด
อือฮึ
เปิดแม่งก็เปิดน่าเกลียดอ่ะแม่งเปิดตอนกี่โมงวะเนี่ย5 โมงประมาณ5 โมงเกือบ6 โมงอ่ะแล้วเขาบอกเปิดรอบเนี้ยรอบวันที่21ให้ไปเปิดให้ไปฉีดวันที่21พฤษภาคมเว้ย เขาบอกว่าให้ลงชื่อได้ถึง1 ทุ่ม มึงคิดสภาพอ่ะไอ้เหี้ย The Flash สัตว์อ่ะ
มันเหมือนโอกาสแบบมาไวไปไวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆมั่นใจเหรอว่าฉีดวัคซีนนี้เราจะโอเคอะอะไร
The Flash ที่เหี้ยเลย เออ
กู เอาตรงๆนะเว้ยกูขอพูดแย้งเกี่ยวกับวัคซีนนะเว้ย
อ่าฮะ
กูมีความคิดนะเว้ยว่า Sinovac มันก็ไม่ได้เหี้ยเท่าไหร่ถึงแม้มันจะไม่เท่าอย่างอื่น
เออเนาะเอออาจจะใช่แหละ
แต่ที่กูแต่ที่กูอยากจะบอกอย่างนึงเว้ย รัฐบาลอะ PR เกี่ยวกับ Sinovac ได้ห่วยชิบหาย
ไม่มันไม่ควร PR อยู่แล้วเว้ยไนท์มัน
คือโฆษณาที่ห่วยอ่ะ
คือถ้า
มัน
PR แล้วมันขาดความมั่นใจมันก็ไม่ควรจะ PR เนอะ
ใช่มันไม่ควร PR ไม่แล้วประเด็นคือมันหลายๆเรื่องอย่างสมมุติถ้าเขาต้องการจะแบบเอาวัคซีนจากจีนจริงๆทำไมเขาไม่เอาฟิชิโนชิไอ้ Sinopharm
เออ ไซโนฟาร์ม
เออทำไมต้องเอา
เออ
Sinovac หรือว่าถ้าเขาบอกว่าเรื่องการลำเลียงอะถ้าแล้วทำไมไอ้ Pfizer อะมันถึงลำเลียงไปที่ประเทศสิงคโปร์ได้ล่ะ แปลกเปล่า
อืม
ก็ไทยบอกว่าเนี่ย Pfizer มันลำเลียงยากมันต้องแบบลำเลียงด้วยอุณหภูมิแต่ทำไมสิงคโปร์ทำได้มึงอาจจะลำเลียงมาไม่ต้องล็อตใหญ่ก็ได้อะมึงอาจจะแบบอ้างว่าแบบก็มันลำเลียงเยอะมาไม่ได้ลำเลียงยากอะไรอย่างเงี้ยมึงก็ลำเลียงมาน้อยๆก็ได้แต่ว่ามึงก็ลำเลียงมาแล้วให้เป็นทางเลือกลำเลียงมาหลายๆยี่ห้อ
คือหลังจาก PR เหมือนมันจะมีมุกในหมู่คนแก่ว่าจะว่าฉีด Sinovac แล้วมันไม่ปลอดภัยเหี้ยๆอะไรอะไรประมาณนั้นอ่ะ มันมีอยู่พวกในไลน์กรุ๊ปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมี PR แล้วมันออกมาเป็นอย่างนั้นนะเขาอาจจะอ่านไม่ละเอียดหรืออะไรอย่างนี้นั่นแหละ มันทำให้มันขาดความมั่นใจไป
ไม่คือ Sinovac คือประเด็นคือตัว Sinovac อะมันยังไม่ได้มีผลการทดลองในเฟสที่3เว้ย เออนึกออกเปล่า
อือฮึ
คือตัวอื่นอะเขาได้รับการรับรองจาก WHO ไม่แต่ Sinopharm ก็ได้รับการรับรองจาก WHO แต่ช่างเหอะแต่เรื่องนี้เราค่อยคุยทีหลังแต่ว่าอันเนี้ยคือ
เออ
เออจะไปรีวิวตอนที่แบบไปฉีด Sinovac นะ
อ่ะฮะอ่ะฮะแล้ว
คืออันนี้คือไปฉีดเข็มแรก
อือฮึ
ก็คือไปอะตอนแรกอะกูจะไป คือพี่ที่มหาลัยอะที่เขาดูแลในภาคกูอะเขาแนะนำให้ไปตอน11:30คือไม่ได้แนะนำอะแม่งบอกเลยให้ไป11:30แต่คือกูอะกูไหวตัวทันไงกูไปอ่านแบบประกาศมหาลัยอะแม่งบอกว่าแม่งไปได้แต่11โมงเว้ยเออ
อือฮึ
คือตอนแรกกูไปอะกูก็ ก็กูโทรไปกลัวมากเลยเว้ย กลัวแบบ กลัวเป็นเหี้ยอะไรอะแบบโทรไปถามเพื่อนตอนเช้าตื่นมา7โมงอะโทรถามเพื่อนทุกคนเลยแบบที่แม่งไปเหี้ยวันนี้มึงจะไปไหมมึงต้องเตรียมตัวยังไงไอ้สัส แม่งเตรียมตัวมึงเขาก็บอกให้ไปแดกน้ำเยอะๆอะแดกน้ำ1.5ลิตรก่อนที่แบบ จะ
จะฉี่
อะไรวะ
ให้แบบให้ฉี่ขาวเลยไอ้เหี้ย
ไปฉีด เออให้ฉี่ขาวเลยเหี้ยเขาบอกภายใน3ชั่วโมงมึงต้องแดก1.5ลิตรอะก็คือพูดง่ายๆมึงแดกน้ำขวดธรรมดาสองขวดอะ
จิบเรื่อยๆก็ถึงเว้ย
2ขวดประมาณ 2ขวดครึ่งอะ2ขวดครึ่งหรือไม่มึงก็ต้องกินน้ำขวดใหญ่ขวดหนึ่งอะ เออ ขวดลิตรขวดหนึ่งอะเออถึงจะโอเคคือง่ายๆมึงกินน้ำขวดโง่ๆอะน้ำสิงห์น้ำอะไรก็ได้น้ำคริสตัลอะสอง
อ่ะฮะหนึ่งจุดมันขวด 1.5 ลิตรอยู่แล้วขวดใหญ่โอเคไปต่อเลย
อืมมันขวดหนึ่งประมาณ0.6ลิตรเนาะเออ
อืม
ก็แดกไป2ขวด ก็แต่กูสารภาพว่ากูกินไม่ถึง <laughs> กูกินไปประมาณ 800กูกินไป 800 ซีซี
กินไปเอ้ย ไม่ตรงเงื่อนไขโอเคไม่เป็นไร
เออกินไปประมาณขวดนิดๆกูก็ไม่ไหวแล้ว
ไป มึงตั้งใจกินขนาดนั้นหรือเปล่าเนี่ย
กูตั้งใจกินนะกูแบบกินหมดเลยกินหมดขวดเลยกูกินคือกูเอาน้ำไป3ขวดอะกูกลัวมากเลยเว้ย
อ๋อ โอเค
กูโทรหาเพื่อนแบบโทรแบบโทรชิบหายอะโทรแบบ โทรไปถามคนนู้นคนนี้คนนั้นว่าเออมึงจะไปฉีดไหมมีเพื่อนบอกจะไม่ไปฉีดกูก็แบบตอนแรกจะไม่ไปฉีดแล้วแต่เพื่อนมีเพื่อนอีกคนบอกว่ามึงฉีดๆไปเหอะไอ้เหี้ยนั่นมันฉีดฟรีแล้วชาวบ้านเขายังไม่ได้ฉีดกัน เอออันนี้กูไม่ได้ PR มอตัวเองนะแต่มอตัวเองคือแบบมันมีให้ฉีดอะ <chuckles> แล้วมันของแล้วมันฟรีอะมันก็
อืม นั่นแหละเพื่อนกูก็มาถามในไลน์กรุ๊ปเหมือนกันด้วยว่าจะไปฉีดกันไหมของที่มอกูก็มีเสนอเหมือนกัน
เพราะที่อื่นเขายังเสนอกันอยู่อะแต่ของกูมันได้ฉีดเลยไง
อือฮึ
ที่อื่นเขายังแบบเป็นแบบให้ลงชื่อใช่ไหมให้ลงชื่อว่ามีสมัครใจไหมหรือว่าสนใจจะฉีดไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ของกูมันเหมือนได้ก่อนอะแล้วคือจริงๆมันมี drama ที่มอกูด้วยเว้ยว่า คือมอกูอะคณะกูอะมันได้ก่อนไง เออแต่ก็มีคนเหมือนมีคนมาบอกกูว่าจริงๆอะมันตามรหัสคณะซึ่งคณะกูเป็นคณะแรกคณะวิศวะ
อ่า
เออ
อือฮึ
ก็กูก็ไปฉีดมาเว้ยแล้วมัน
อ่าฮะ
ตอนไปก็ไม่มีอะไรเว้ยก็แบบ ก็เขาก็จะให้แบบเหมือนไปตรวจความดันอะไรอะ ไปดูแบบ เช็กสุขภาพธรรมดาแบบ
私は日本語
เออเป็นเรื่องปกติแบบให้ดูวัดความดันว่าเกินความดันเกินเท่านี้หรือเปล่าแล้วก็เอาใบเขาเรียกใบบัตรประจำตัวประชาชนไปให้เขาเซ็นความยินยอมว่าจะฉีด
学習
Sinovac นะอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้ว พอถึงจุดหนึ่งเขาจะให้เป็นวัคซีนอะวัคซีนให้เราถือเป็นวัคซีนเขาจะให้มันจะเป็นวัคซีน Sinovac 0.5 มิลลิลิตรมั้ง
อือฮึ
เออมิลลิลิตรน้อยมาก 0.5 มันประมาณหยดหนึ่งอะ เออ เขาก็ให้มาแล้วก็ให้มานั่งรอฉีดเสร็จก็ต้องรอครึ่งชั่วโมงอะ
อือฮึ
ดูอาการฉีดเสร็จกูไปฉีดมาก็ ตอนฉีดก็ตอนแรกแม่งทำใจไม่ได้เว้ย เชี่ยแบบ แต่โชคดีพยาบาลสวย <chuckles> อย่า drama นะพยาบาลสวยมาก
<laughs> เอ้ย
ใช้ได้
เอาเรื่องอ่ะ
เออ
ใช้ได้
ไม่ได้ใช่ได้
<chuckles> พยาบาลสวยมากจริงๆ ไปอะแม่งเจอหน้าพยาบาลแม่งชื่นใจอะ พอ ยกแขนเข้าไปตอนแรกนึกว่าจะเจ็บนะอาจารย์แม่งพยาบาลฉีดโคตรนุ่มอะนุ่มจริง กู ประทับใจมาก <chuckles> เจอพยาบาล สุดยอด
อือหือ
ไม่เจ็บเลย
มันต้องฉีดสองครั้งเหรอ
ฉีด
เห็นบอกว่า
ใช่ Sinovac ฉีด2ครั้ง
สองโดสเหรอ
ใช่2โดส เป็นข้อเสียเว้ย
เห็น เออโดสสองถึงจะออกอาการใช่ไหมเห็นเพื่อนกูเขาคุยกันอยู่
เปล่าๆโดสแรกออกอาการแต่ว่าโดสแรกอะต้องรอ3อาทิตย์ก็คือหลังจากที่ฉีดโดสแรกไปแล้วอะต้องรอ3อาทิตย์เพื่อให้ตัวร่างกาย สร้างภูมิคุ้มกันเพราะตัว อันนี้กูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่กูแบบ
อ๋อ
กูคงไม่อยากให้ข้อมูลผิดอะเออ แต่ว่าคือฉีดตอนที่ไปฉีดก็เหมือนเขาบอกว่าเหมือน3อาทิตย์จะเริ่มสร้างภูมิคุ้มกันแต่แบบยังไงก็ต้องไปกระตุ้นด้วยโดสที่2อยู่ดีก็คือยังไงก็ต้องฉีด2 โดส
อืม
เหมือนจะเป็นแบบ
สรุปอาจจะไม่รู้ว่าโดสไหนมันจะเริ่มออกอาการแล้วตอนนี้รู้สึกไงบ้างมีผลข้างเคียงอะไรไหมแบบ
บางคนอันนี้กู
อ่ะพูดถึงบางคนก็ได้ไม่ต้องมึงเองก็ได้
บอกตรงเลยกู ก็อย่างกูอะกูฉีดแล้วกูเมาเว้ย <chuckles> กูฉีดเสร็จกลับมาบ้านตอนฉีดครึ่งชั่วโมงอะไรไม่มีอะไรนะเว้ยแต่พอกลับมาสักพักอะกลับมาแล้วแม่งเพลียๆเหมือนคือก็เข้าใจนะ
อืม
Sinovac มันเป็นแบบ เป็น inactive ไวรัสใช่ไหมล่ะเป็นแบบไวรัสแบบที่มันตายแบบเขาเรียกอะไรนะอ่อนแอแล้วอะแล้วก็ฉีดเข้าร่างกาย
อ่ะฮะมันก็ เป็นวัคซีนอย่างนั้นอยู่แล้วเพื่อนวัคซีนเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
มัน ไม่วัคซีนอื่นมันไม่เป็นอย่างนั้นเว้ย
บางที่มาเป็น INA เลยเว้ย
ใช่มันตอนนี้มันเป็น mRNA เป็นตอนเนี้ยเดี๋ยวนี้เขาตัวอื่นอย่างพวก
เออว่ะเออกูลืมไปเลยเนี่ย
Pfizer Moderna อะไร
เออ
ที่มันดีๆอะเขาจะเป็น mRNA หมดแล้ว
อืม
คือมีแต่ Sinovac ที่มันเป็นที่เป็น inactive รู้สึกเป็นแค่ Sinovac ที่เดียวใช่ไหมไนท์ รู้สึกว่าเป็นไอ
กู ไม่รู้อ่ะ
แอสตราก็ไม่ใช่แอสตราเป็นเขาเรียกนะเป็นไวรัสจากตัวอื่นแล้วมาปรับแต่งสายพันธุ์อะให้มันมีความใกล้เคียงกับตัวโควิดแล้ว
มึง
ไปมันจะสร้าง
ปกติเว้ย
มา
ปกติเว้ยเนี่ยของแพงอ่ะมันย่อมดีกว่าของถูกเสมอเว้ย ไฟเซอร์กับ
ไม่
sinovac
ไม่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 ใช่เว้ยคือใน
ไฟเซอร์เข็มละพันนะเว้ย
ไม่ Sinovac ก็เข็มแพงกว่านะ Sinovac แพงกว่านะ
ไม่ไฟเซอร์เข็ม600 Sinovac เข็มละพัน
ที่ไม่คือจริงๆอะไฟเซอร์อะเข็มละ1,200แต่ว่าคือมาขายที่ไทยอะ600 600เพราะว่ามันประเทศไทยเป็นประเทศ <chuckles> ก็อย่างนั้นแหละกำลังพัฒนา
อืม
ก็คือมันจริงๆมันจะขาย600เพราะว่าจริงๆอะราคาเต็ม1,200เออก็คือ40ดอลเนาะ40ดอลก็1,200
อืม
1,200นิดๆแต่ว่ามาขายที่ไทยก็600ครึ่งราคาตามราคาทุน แต่ถ้าเป็นจริงๆ Sinovac กูว่าน่าจะแพงกว่าแต่กูไม่รู้ราคาเต็มนะแต่ที่เขา ที่จริงๆอะ Sinovac มันจะแพงกว่าเพราะว่าไอ้ในเรื่องของการผลิตวัคซีนอะการผลิตวัคซีน mRNA มันจะถูกกว่าการที่มึงจะผลิตไอ้เนี่ย อีตัว inactive ไวรัสอะไอ้เขาอะไรไอ้นั่นน่ะ มันเลยทำให้วัคซีนไอ้เหี้ย Sinovac มันแพงกว่า
อืมอืม
เห็นเขาบอกกันมานะไอ้กูไปอ่านมากูก็ไม่แบบไม่ได้มั่นใจเพราะกูไม่ได้แบบเตรียมข้อมูลมาแบบขนาดนั้นน่ะ
อืม ให้ข้อมูลแต่พอควรก็ได้เอาที่รู้เอาที่รู้
เออ
ปัจจุบันนี้โฮโก
แล้วคนอื่นนี่ได้คุยเปล่าว่ามันรู้สึกยังไงบ้างระหว่าง
ก็คุยกับเพื่อนเพื่อนบางคนแม่งก็แบบเหนื่อยๆอะแบบฉีดเสร็จแม่งก็เหนื่อยอะส่วนใหญ่มันก็แบบ
ทาง เหนื่อยพี่ อ่ะจริงถ้าเป็นความรู้สึกเพลียๆกูเข้าใจเวลาเป็นแบบเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเพลียเพลียไม่ค่อยอยากทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนมันฉีดมึงเคยฉีดไอ้วัคซีนไข้หวัดใหญ่เปล่า
ต้อง
คือมึงฉีดเสร็จวันหนึ่งแล้วมึง
ต้องฉีดอยู่แล้วต้องฉีดอยู่แล้ว
มันจะมีช่วงหนึ่งที่ตอนมึงเด็กๆอะมันจะมีไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ระบาดเนาะ มึงก็จะได้
2009 นะ
เออ เออมั้งจำไม่ได้แล้วนานแล้วแต่คือมึงได้ฉีดอะแล้วอันนั้นก็คือมันคล้ายๆกันอะคือฉีดเสร็จแล้วมึงจะมึนๆอะ คือเหนื่อยๆเพราะว่าเหมือนกับ ร่างกายมันยังปรับตัวไม่ได้อะอืม
ครับ
บางคนอันนี้เขาเตือนๆมานะบางคนจะมีอาการท้องเสียมีอาการ กระดานอาการแบบ เขาเรียกอะไรนะปวดเมื่อยตามตัวอะไรเงี้ย เออซึ่งจริงๆถ้าเขาบอกว่าถ้ามันมีอาการพวกเนี้ยเขาให้ไป เขาจะมีแอปที่ชื่อว่าหมอพร้อมอะ หมอพร้อมอันนี้มึงอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วเพราะว่าหมอพร้อมมันไว้ลงทะเบียนฉีด
อ๋อ
Sinovac ด้วยแต่คือกูไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคือเห็นแม่กูบอกว่าจริงๆอะประชาชนทั่วไปจะลงได้ในเดือนหน้าก็คือเดือนมิถุนายน เออ ลงเพิ่มนะเหมือนกับว่าตอนนี้มันต้องลงที่โรงพยาบาลอย่างเดียวใช่เปล่าแต่ไอ้เหี้ยนี่คือแบบ
อ่าฮะ
ลงเฉพาะโรงพยาบาลอะแต่อันนี้เหมือนกับว่ามันลงแอปในหมอพร้อมอะมันต้องลงเดือนหน้า
อ่ะสรุปคือมึงต้องรอฉีดโดสที่สองอีก3
เหมือน
สัปดาห์เหรอใช่ไหมนี่กูก็จะถูกไหมเนี่ย
ใช่กูต้องไปฉีดวันที่10ใช่ต้องไปฉีดอีกทีวันที่10
โอ้
คือ Sinovac คือจริงๆอะกูว่ามึงฉีดรอถ้ามึงรอได้นะ Moderna โอเคกว่าเยอะ Moderna Pfizer มันฉีดทีเดียวมันฉีดแบบ ฉีดโดสเดียวจบอะ
แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แล้วว่าอยู่แต่อยู่แค่ตลาดนะแต่ตลาดคือแบบก็
แต่ถ้ามึง ฉีดมันจะมีแอสตราด้วยไงฉีดแอสตราก็2โดส
ไอ้เหี้ย แต่ คือแถวกูไม่มีเชื้อนะแต่ว่ามันก็เริ่มมาแล้วแล้วตลาดกูคนแน่นตลอดเว้ยในเฉพาะช่วง5 โมงถึง6 โมงคือจะแน่นแน่นมากอ่ะแน่นแน่นกว่าห้างเยอะอะยังไงอ่ะแน่นกว่าห้างใหญ่ๆเยอะอะตลาดกูแบบคนมาอยู่เรื่อยๆ มาแบบปกติอยู่แล้วไม่งั้นก็ไม่มีอะไรกินกันนะเนาะ
เออมันแล้วมึงรู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ให้ฉีดแอสตราเซเนกา ในคนอายุเท่าเรามึงเลือกฉีดไม่ได้นะแอสตรา
อืม
มึงรู้เปล่า
แต่ว่า
มึงพอรู้เปล่า
แต่ว่า
แอสตราฉีดในคนที่อายุต่ำกว่า65ไม่ได้นะเพราะว่าจริงๆเขามีผลการทดลองออกมาล่าสุดเขาบอกว่ามันจะมี stroke ที่มากขึ้นในคนที่อายุน้อยลงยิ่งอายุน้อยลงยิ่ง stroke เยอะขึ้นสมมุติถ้ามึงยิ่ง18เนี่ย
อืม
stroke แม่งเยอะสุดเยอะเยอะเยอะสัสเลยอะเห็นที่กูไปอ่านๆมานะ ล่าสุดอะเขาเลยหมอเลยแนะนำไม่ให้ฉีด AstraZeneca คนที่อายุน้อยเว้ย AstraZeneca จะได้ฉีดกับคนที่อายุแบบเกิน60ขึ้นไปอะ หรือ65เนี่ยกูจำไม่ได้แล้วแต่จำได้ว่ามัน60กว่าๆประมาณนั้น
เออมีอะไรจะบอกอีกไหมเอ่ย
ก็ต้อง
ลองเล่าอะไรเกี่ยวกับนี้ไหม
คือ ก็คือไอ้เหี้ยตอนแรกกูก็กลัวแหละฉีด Sinovac มันจะเหี้ยแต่ฉีดไปมันก็ เหี้ยจริงๆนั่นแหละ <laughs> ถ้ารอได้ก็รอแต่ถ้าคิดว่าแบบออกไปข้างนอกแบบบ่อยอะต้องมีภารกิจต้องออกไปข้างนอกหรือว่าครอบครัวแบบครอบครัวอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
<laughs> มีภารกิจต้องไปเก็บหนังสือหลักพิมพ์เว้ยเหี้ย
ไม่ใช่แบบ
ไอ้
กู
สมมุติถ้าบิดามารดาหรือว่าแบบคนรอบตัวมึงอะ
กูมีภารกิจที่ต้องไปเก็บ
อ
คนรอ๋บๆตัวมึงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย
อ คือเหมือนม
ไปแล้วมึงต้องเจอ
ีพ่อแม่ก็แบบทำงานบริษัทส่วนมากก็
ก็เจอคนไงสมมุติถ้า
ขับรถออกไปเรื่อยๆแล้วก็ส่วนแล้วก็แบบใส่หน้ากากอยู่ในบริษัทเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
บริษัทมันก็ไม่รู้ไงว่าแบบในบริษัทเขามันจะมีคนติดเปล่า
แต่ กูว่าถ้าทำงานบอกบริษัทอย่างนี้เขาก็น่าจะคลีนทั่วถึงอะแหละคือพ่อแม่กูก็ไปอะแหละไปแบบบางวัน
ก็เสี่ยง มันคง assume อย่างนั้นไม่ได้ออมว่าช่วงนี้มันมึงก็รู้นี่เนาะว่ามันติดกัน3,000กว่าคนน่ะ วันละ 3,000มันควรจะ
อืม
assume ขนาดนั้นไม่ได้อะ
แต่กูว่าเขาน่าจะใส่หน้ากากระหว่างทำงานแหละ
มัน
แต่เดี๋ยว
หน้ากากก็กันไม่ได้100%อะแต่ว่า
แต่ เดี๋ยวไปถามเขาดูแล้วกัน
ก็อยู่ที่คนอะว่าจะเลือกยังไงเพราะสมมุติถ้าคิดว่าแบบเขาออกเขาคือเราไม่ได้ไปยุ่งกับเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยสมมุติเราอยู่บ้านเดียวกันจริงแต่ว่าเราไม่ได้ยุ่งไม่ได้ไปคลุกคลีกับเขาแบบพ่อแม่เขาไม่ได้แบบคลุกคลีกับมึงอยู่แล้วมันก็ แบบ
มีแหละแม่โดยเฉพาะแม่แต่เอาเหอะ
ก็โอเค ก็โอเค ก็โอเคหรือว่าแบบคนในครอบครัวมึงน้องสาวอะไรเงี้ยไม่ได้คลุกคลีกับมึงก็ไม่มีอะไร
โอนี้จัง
แต่ถ้ามึงแบบมีพี่มีน้องอะไรเงี้ยแม่งไปทำงานข้างนอกอะ ยิ่งอย่างพ่อกูไปทำงานโรงงานอย่างเงี้ยก็เสี่ยงไง เพราะว่าแบบกูอยู่สมุทรปราการด้วยสมุทรปราการมันพื้นที่เสี่ยงสีแดงคนงานเยอะ <chuckles> เออ พ่อกูทำงานสมุทรปราการด้วยมันก็นั่นแหละพอไปไปๆกลับๆมาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะแบบ ติดมาได้อะนึกออกเปล่า
อืมอืม
พอมันไม่ได้เข้าใครออกใครอะแบบ มึงอาจจะคิดว่ามึง save ตัวเองแล้วแต่ว่ามึงไปเจอไอ้เชี่ยเนี่ยโคโนจากไหนก็ไม่รู้อะแม่งมา <chuckles> แบบแม่งโอโนเล่แม่ง มาหามึงโดยที่มึงแบบไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งติดโควิดมาก่อนอะ
เออ
เออ มึงก็อาจจะติดได้
คืออยากจะบอกว่ามันก็เสี่ยงอยู่ตรงที่ว่าบ้านกูมันมีคนมาเรื่อยๆเลยเว้ยแบบสมมติถ้าไม่ได้ซื้อของใช่ไหมคนต่างตลาดเขาก็จะมาส่งของให้บางทีก็จะมาเรื่อยๆแบบบางอย่างกูจะอาจจะแบบ ไม่ได้ไปซื้อหรือขี้เกียจไปซื้ออะไรเงี้ยบางอย่างเขาก็ยอมมาส่งให้
อันนี้กูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่ากูเห็นบางคนแบบเขาก็ค่อนข้างซีเรียสอย่างแม่กูอะคือสั่งของมาใช่เปล่ามึงรู้เปล่าว่า เขาอะจะไม่ให้กูจับของแบบที่ส่งมาเลยถ้าเขาไม่ได้ฉีดแอลกอฮอล์แบบ
อันนี้อยากรู้เหมือนกันเว้ยว่ามันจริงไหม
ก ทำ
ที่ว่าเราต้อง save สิ่งของด้วยอะไรอย่างเงี้ยกูก็มีหนังสือที่มันส่งมา
เออแต่ เอออันนี้กูจะขอพูดอย่างนึง ยังไม่มีการยืนยันตรงไหนนะเว้ยที่บอกว่าติดเชื้อจากพัสดุอะ แต่ว่ามึงกันไว้ก่อน
มันยังไม่มีแต่ว่า
กันไว้ก่อน
เออใช่เขาบอก
กูก็ฉีด
ไอ้ คือกูเห็นก็ไอ้สาธารณสุขหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็ทำแบบโปสเตอร์โพรโมตมาว่า แบบให้ฉีดอะของมหิดลเปล่าเออมันของมหิดลไง
อือฮึ
ใช่ไหมใน
อย่าคุยไปเรื่อยแล้วกันนี่
เหมือนเขาทำโปสเตอร์
ยังอัดอยู่นะเว้ย
โปสเตอร์
ถ้ามีอะไรแบบ
เหมือนจะเป็นของมหิดลเปล่า
เออไฮไลท์อะไรจะบอกอีกก็เมื่อมาเลย
อืม
จะรีวิวอะไรอีกไหมล่ะ
นี่ไงไหนไหนกูเจอแล้วของมหิดลเนี่ยสมมุติถ้าไปรับ Grab เนี่ยเดี๋ยวกูส่งให้ใน General แล้วกัน
เอาตรงๆนะเว้ยสิ่งที่กูว่าเสี่ยงที่สุดคือเงินเว้ย
อืมแต่จริงๆมัน cashless ได้ไง ตอนนี้มัน cashless ได้ก็ยังดีอยู่อะ มึงใช้แบบใช้เงิน
เอาตรงๆอย่าง สุด สุดสุดท้ายเว้ยมึงก็ต้องไปซื้อกับข้าวมึงก็ต้องไปตลาดเลยเอาตรงๆตลาดถ้ามึงไม่มีเราชนะแม่งจะใช้ยังไงเนี่ยแหละเว้ย
โอเค
กูว่าเอกูเห็นอันนี้กูอาจจะเถียงหน่อยนะกูเห็นหลายๆที่อะตอนนี้เขาก็เริ่มมีแบบไอ้บัญชีธนาคารที่มันเป็นแบบ QR code อะรับเงินเข้าอะ
อ่าฮะ มันมีแค่บางร้านเท่านั้นเว้ยคือถ้าเป็นตลาด
เขาปิด
มันมีแค่บางละ
คือถ้าเป็นตลาดแบบคนแก่ๆขายของอะไรเงี้ยเขาไม่มีหรอกเว้ยบางทีอ่ะ
มัน
แล้วคนแก่ๆขายของหรืออะไรเงี้ยมันเยอะเลยแบบคนรุ่นใหม่มาขายของก็มี
กูเห็นมันก็เริ่มมีแล้วเออ เออ
โดยเฉพาะแบบร้านอาหารถูก
กูกูก็เห็นเว้ย
ข้าวแกงอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็นคนแก่
กูก็เห็นเว้ย แต่ในตลาดสดอะแทบไม่มี
ๆเออจริงจริงตลาดสดแทบไม่มีมีบางร้านเท่านั้นอะแต่และมีน้อยมากด้วย เท่าที่กูเจอมี
ก็
มี
สองสามร้านเองมั้ง
มีอย่างมากก็เราชนะ
เออแต่อย่างมากคือเราชนะถูก เหมือนเราชนะ
เออแต่ว่าเราชนะแต่ว่าเอาตรงๆนะเว้ย
ไม่รู้สิแต่มันก็ไม่ได้เข้าถึงยากอะไรกันขนาดนั้นเปล่าวะ
มึงก็สามารถเอาเงินอะเข้าในเป๋าตังค์แล้วก็ไปสแกนได้
อืม
แต่เข้าใจไหมว่า กูก็ไม่อยากเอาเงินไปใส่ในนั้นนะเงินเองกูก็ไม่อยากเอาเงินเข้าอิเล็กทรอนิกส์มาก
โอเค รู้สึกว่าเริ่มนอกประเด็นวัคซีนแล้วโอเค ตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน